ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านครับ แล้วมื้อนี้จะพ่นน้ำหมัก EM ครับ สูตรป้องกันและกำจัดเชื้อราเนาะหลังจากที่เฮา อันนี้ออกแล้วครับแกะเปลือกออกแล้ว เราจะมาพ่นน้ำหมักกันครับ ก็ผสมเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วพ่นกันเลยครับ ไปมันแต่โค่นนี่นะครับอ้อมๆแล้ว เอาให้เปียกได้ก็ได้ครับหอดง่าเข้าคนละสูง ทางสะพายก็พ่นได้ครับง่ายๆ พ่นเฉพาะต้นที่มันเป็นโรคก็ได้ครับ เอาเปียกๆแน่จังหน่อย นี่ พ่นรอบๆโคนครับ เสร็จแล้วครับต้นหนึ่งไปต้นต่อไป ต้นนี้ก็กำลังเริ่มครับ มีเชื้อราดำๆข้างบน เอาพ่นขึ้นสูงๆนะครับ ที่สวนผมนี่ว่าจะพ่นทุกต้นก่อนครับ ทางสะพายก็ผลง่ายขึ้นกันครับ เพียงแต่ว่ามันเร็ว ช้าไปหน่อย อาจจะใช้เวลา 2-3 มื้อครับส่วนสิ แล้ว ต้นใหญ่ๆนี่ตายคือกันครับ ส่วนมากต้นที่ตายมันสิใหญ่เนาะ ใหญ่ผิดปกติ ออกลายผิดปกติ ตานี่ตายจ้อย เดี๋ยวแตกมาโหลดละยางไหลออก เอาปิดไว้ก่อนครับตัวใดมันตายเนี่ย รักษาเปลือกใหม่ นะครับเทคนิคการพ่น ใส่เครื่อง ติดถ่ายรถไถพ่นมันก็บ่ ทั่วปานใดครับ มันสิเปลือง น้ำหมักครับ ถ้าเป็นบ่หลายก็ พ่นเอาคือต้นเป็นโรคก็พอครับ นี่ก็แซะเปลือกมันออกไป วิธีการพ่นครับ พ่นสูงๆรอบต้นนะครับ พ่นลงดินน้ำ นี่ครับต้นไม้ก็ กิ่งข้างบนนะครับ อาบไปรถ ครับพอเป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับการพ่น นี่ก็สิใช้เวลาประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ส่วนสิพายแล้ว จะได้ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ